สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็ได้มาพบกับน้องน้ำฝนกับน้องวาดอีกแล้วเนาะแต่ว่า
มีสาวพาคนเด้อพี่น้องเป็นมือกล้อง
สาวฟ้าเป็นคนอันจับกล้องนะพี่ เอฟ ซี มื้อนี้น้องน้ำฝนกะอันสิมาทำบุญเนาะ
ทำบุญถวาย
อันถวายสังฆทานนะพี่ เอฟ ซี อันนี้ก็เครื่องอันถวายสังฆทานของพวกเราเองเนาะ อันมีอัน
แม่น
เครื่องสังฆทานเลยกะ
ถุง
นมแพ็คหนึ่งเนาะ พี เอฟซี
แม่นนมเนาะ รับขึ้นมานะ
อัน น้องน้ำฝนกะสีได้มาทำบุญอันที่วัดอัน
วัดทางแบงคือเก่าเนาะพี่น้อง
แม่นวัดทางแหวงเซโนแม่นบ่
คลิป คลิปก่อนแม่นคลิปก่อนชาวบุพาเคยมาเลยเนาะกับอ่าพี่มานเนาะมาทำบุญ อ่าประมาณ ทิศหนึ่งทิศหลังนี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนคลิปนี้เนาะเนื่องจากว่าช่องของพวกเราเนาะ
แม่น
ได้เงินจาก YouTube ก้อนแรกเนาะก็เลยอยากอ่าก็เลยชวนน้องๆเนาะพี่น้องเนาะสาวบุพาก็เลยชวนน้องๆมาทำบุญในมื้อนี้เนาะ พอดีเนาะสาวบุพาได้ยินข่าวว่าทางวัดเนาะ เพิ่นอ่ามีการสร้างกำแพงเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็รับหยังก็เอิ้นเพิ่นเอิ้นว่ารับบริจาคเนาะรับบริจาคสร้างกำแพงเฮาทั้งสามคนก็เลย
แม่น
สิมาอัน ทำบุญเนาะ
แม่น
ทำบุญสร้างกำแพงเนาะ น้องฝนน้องว่าดีใจบ่มื้อนี้
ดีใจเนาะมื้อนี้ก็ดีใจหลายแม่นได้ทำบุญอันใหญ่เลยเนาะ
ที่สิได้มาทำบุญเนาะ
พี เอฟ ซี
แม่นทำบุญอ่าเฮ็ดกำแพงวัดเนาะพี่น้องเนาะก็
แม่น
เป็นครั้งทำอิฐและครั้งแรกของพวกเราสองสาวลาวเซโนเนาะที่ได้แบบ
แม่น แม่น
มามีส่วนร่วมในการอ่า สร้าง
สร้างกำแพงวัด
สร้างกำแพงวัดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็ดีใจหลายเนาะสาวบุภาก็ได้ มื้อนี้ก็เป็นวันพระพร้อมเนาะ ตอนนี้เฮามากระทรวงแรงๆพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวเฮาจะอัน พาน้องๆเข้าไปอันถวายเงินแล้วก็ถวายเครื่องสังฆทานให้ ญาครูบาเพิ่นเนาะทางในเนาะ
มาเด้อ พี เอฟ ซี มาเอาบุญนำกันเนาะ
เนาะมาเด้อพี่น้องเนาะมาเอาบุญนำพวกเฮาสองสาวลาวเซโนเนาะมื้อนี้เนาะอ่าหรือว่าสิถือว่าเป็นการทำบุญของช่องสาวลาวเซโนร่วมกับ พี เอฟ ซี เลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่า
แม่น
อ่าในการที่อ่าช่องของเฮาอ่ามาได้ถึงจุดนี้เนาะก็ย้อนว่า พี เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่รับชมคลิปรับคมรับชมโฆษณาให้พวกเฮาช่องสาวลาวเซโนเนาะ
แม่น แม่นจะได้มีถึงวันนี้เนาะ
แม่จึง
น้องน้ำฝนก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี หลายๆเนาะที่แบบว่าอัน support อันพวกน้องน้ำฝนตลอดเลยเนาะเดี๋ยวต่อไปเฮาสิลงอันไปถวายเครื่องอยู่อันกุดอยู่อัน
กุดของเพิ่นทั้งหลุมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอาเป็นว่าให้น้องฝนกับน้องวาดย่างนำหน้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นไปกันเลย โอ้โหใจกู It's okay, it's okay.
แดดก็กำลังอ่อนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
แดดถ้าตอนนี้ก็เป็นแบบยามแลงพี่น้อง
เล็กแต่ซอย
เล็กจะสร้างหาบาท
มีช้างด้วย
สิบบาทที่เท่าไหร่เนาะ พี เอฟ ซี ที่วัดเพิ่นก็สวยงามแฮงเนาะ พี เอฟ ซี
ประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ
แม่น
อ้าว พี่สาวบุพาเคยไปได้รีวิวไปในคลิปก่อนเลยพี่น้องเนาะประมาณนี้เลยธรรมศาสตร์หลายเนาะ พูดเพิ่นก็อยู่ทางหลุมพุ่นเนาะพี่น้อง รีวิวนะแม่น้องพลกับน้องวาด
วัดเพิ่นก็จะกว้างขวางประมาณนี้เลยนะ พี เอฟ ซี
น้องพลกับน้องวาดเคยมาหรือบ่วาดเพิ่น
ก็กว้างอยู่
บ่
น้องน้ำฝนเคยมา
เคย
เคยมาเทื่อ
แล้ว
มาบ่
หนึ่งตอนสงขลาตั้งแต่คนยังเป็นสางนี่แหละ
เนาะ สบุพาก็เคยมาอยู่พี่น้องเนาะเคยมาบางทีหลังแล้วก็เคยมาแต่หลายปีหลายเออ เหมือนว่า พูดของเพิ่นก็อยู่ทางหลุมพุ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเฮาอันถวายเงินอ่า แล้วเนาะพี่น้องถวายเงินแล้วก็ถวายของแล้วเนาะเฮาสิมารีวิวกำแพงวัดให้พี่น้องได้รับชมเนาะว่าเพิ่นสร้างฮอดไสฮอดไสแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ผู้วัดเทียนอีกุดเพิ่นอยู่ผู้ผู้ผู้ ประมาณนี้เลยพี่น้องธรรมชาติ ห่มเย็นเนาะสมุพาแบบมาวัดแล้วก็แบบ
ต้นไม้ก็หลายเนาะ พี เอฟซี
แม่น สมุพามาวัดแล้วก็รู้สึกแบบ ห่มแบบเย็นใจพี่น้อง ไม่อยากมือหรอก
ป้าว่าอยู่พี่เลยได้
คันมีบ่ ประมาณมาจับกล้อง ใช้อันนั้นดอกไม้เด้เห็นบอกมาแต่ง ใส่คันเลยบ่ยา อันเงินที่จะมาถวายสร้างกำแพง ปัจจัย ปัจจัยที่จะมาถวายสร้างกำแพง
จะคู่
ห้าห้าเอาออกดีกว่านะนะ อ่ะยอมกันเฮา ยอมกันนะ เออเอาไปละ ได้บุญของการเฮาเนี่ย พี่มานพร้อมเนาะเออมานพร้อม โดยสื่อสามคน สาธุ เลย แต่ กราบเพิ่น สาธุ
เนาะ พี เอฟ ซี นะน้ำฝนก็น้องวาดก็สิพา พี เอฟ ซี มาเบิ่งกำแพงเนาะที่อันเพิ่นสร้างเนาะ อันนี้เองก็คือกำแพงที่เพิ่นสร้างเนาะ
เพิ่นสร้าง หาก็แล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้โบกเนาะพี่น้อง
แม่น แม่นก็สิประมาณนี้เลยเนาะ พี เอฟ ซี ก็น้องน้ำฝนก็สิพาไปเบิ่งแถวพุ่นเนาะ
แม่นเพิ่นสร้างสุดฮอดพุ่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสร้างยังบ่ฮอบเนาะเพิ่นสร้างบ่ทันได้แล้วเบิดนะพี่น้อง
อันจะเป็นห้อง
สิพาไปเบิ่งอ่าจุดที่เพิ่นอาสร้างแล้วเพิ่นชะลอไว้เนาะ เพิ่นยังสร้างบ่แล้วพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็กำลังเตรียมที่จะสร้างอีกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ตัดต้นไม้ต้นหยังเลยพี่น้อง
เพิ่นก็ยังหยุดสร้างบอนอันนั้นเนาะ พี เอฟ ซี เพิ่นยังสร้างบ่แล้ว
แม่นผู้พี่น้องไกลๆพุ่นเนาะเดี๋ยวสภาจะพาย่างไปเบิ่งเนาะ ไปเลยเนาะ <laughs> ย่าง
อยู่ทางพุ่นเนาะ พี เอฟซี
แม่นทางพุ่นเลยพี่น้อง สุดฮอดนั่นเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้สร้างอ่า เพิ่นหากสร้างฮอดนี่เนาะที่อ่า พวกเฮาไหลมาแต่พุ่นเนาะหากฮอดนี่เพิ่นสร้างพี่น้องและยังเหลือภาคนี่นี่แม่นเบิดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะ แม่นเบิดนี่แน่พี่น้องเพิ่นจูดนี่เพิ่นก็เตรียมแบบว่า สิสร้างกำแพงเนาะที่แบบเพิ่นตัดไม้แล้วก็แม่นเลยพี่น้อง เพิ่นตัดต้นไม้ออกเนาะที่มันแบบติดกำแพงแล้วเพิ่นก็มีการจูดเพื่อเตรียมที่จะสร้างกำแพงเนาะ
แม่น
ก็แบบว่ายังกว้างเนาะน้องพลน้องวาดเนาะยังกว้างเลยพี่น้องผู้
แม่น
พอเห็นแล้วก็ หลายเติบ
หลายหลายยังหลายยังบ่ทันได้ครึ่งซ้ำบ่จ๊ะยังบ่ทันได้ครึ่งซ้ำพี่น้อง
แม่นเพราะว่ายังสิไปอ้อมทางพุ่นอีก
พูนแม่นเนาะ
แม่นพู้
หรือว่าฮักก็ได้ครึ่งหนึ่งบ่แต่พูนบ่พี่ฮักก็ได้ครึ่งเนาะพี่น้องเนาะยังอีกครึ่งหนึ่งพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะพวกเราสองชาวลาวก็ได้มาอ่า ถวายเงินเนาะ เจ็ดแสนห้าพี่น้องในการอ่าสร้างกำแพงได้หลอกหนึ่งเนาะ อ่าแม่นเพิ่นรับบริจาคอยู่เด้อพี่น้องเนาะเชิญชวน พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะน้องน้ำฝนน้องว่าอ่าเชิญชวนพี
โดย
เอฟ ซี มาสร้าง มาทำบุญนำกัน เชิญชวน พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่า พี เอฟ ซี ท่านใดที่มีใจศรัทธาเนาะอยากทำบุญเพื่ออ่าสร้างกำแพงวัดเนาะวัดอ่า
แม่น
วัดทางแบงวัดธรรมานิมิตเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าก็สามารถอ่าติดต่อสาวบุปผามาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังรับบริจาคอยู่เนาะน้องๆเนาะ เพิ่นยังรับบริจาคอยู่พี่น้องก็แบบว่ามันยังหลายเนาะยังครึ่งหนึ่งพอแหละพี่น้อง
แม่น
ตามที่สาวบุปผาได้รีวิวเลยเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะต้นไม้เพิ่นก็แบบตัดพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ตัดเตรียมไว้เนาะ ตัดหลายเลยพี่น้องเพิ่นเตรียมที่สร้างกำแพงเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ฮอดพุ่นเลยเนาะฮอดขางเบื้องพุ่นเลย น้องคนกับน้องวาดเฮาหายตัวไปใส่แล้วพี่น้อง
อยู่พี่
<laughs> น้องเพิ่นกับน้องวาดอยู่ทางนี้ ประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะฮอดสนสุดพูดพี่น้องเนาะ น้องพลน้องวาดเห็นบ่ฮู้สุดพูด
แม่ เห็นยังเหลือไกลเติบ
ใกล้ๆเลย ใกล้เติบพี่น้อง
ยังสิอ้อมอยู่
มันเลาะ เบิดมือกะหาสิเบิดอยู่บ่
บ่เบิดบ่เบิด บ่เบิดฮอดพูดสุดพุ่นแล้วก็ทางพุ่นน่ะเห็นเพิ่นสะมีแล้วกำแพงค่ะเด้ๆเห็นบ่กำแพงค่ะเด้ฮอดพุ่น
กว้าง กว้างแน่เลยเนาะ
กว้าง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 หลาย ก็เป็นอาวัดที่ติดแปะกับทุ่งนานะพี่น้องเนาะทางหลังวัดก็จะเป็นทุ่งนาเย็นสบายพี่น้องลุ่มลื่นเนาะวัดของเพิ่นเนาะ เข้ามาบรรยากาศสบายรู้สึกเย็นสบาย
อากาศเย็น
นี่
อากาศเย็นแฮง
ว่าต้นไม้หลายเนาะ
แม่นต้นไม้หลายแล้วก็มันแบบมันสูงขนาดเนาะ
อืม
บวกกับแบบว่าเสียงเงียบสงบแล้วก็มีเสียงนกเสียงกาแบบจิ๊กจิ๊กจิ๊ก หลังจากที่พวกเราพากันรีวิวกำแพงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็พากัน มานั่งหลิ้นในอันร่มต้นไม้เนาะแล้วก็ถาม น้องน้ำฝนเนาะว่าดีใจบ่ที่ได้รับเงินก้อนแรกจาก YouTube เนาะได้รับเงิน จาก YouTube เป็นครั้งแรกเนาะ แต่ว่าเสียดายพี่น้องเนาะ ดันลืมเปิดไมค์พี่น้อง พากันมอดไมค์แล้วก็มานั่งแล้วก็บัดเว้าแล้วก็ลืมเปิดไมค์เนาะพี่น้องเนาะเสียงของเราก็เลยบ่ได้ยินพี่น้องสาวบุภาก็เลยได้มาพากย์เอาเนาะจั่งใดก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง หลังจากที่อ่าสาวบุภาและน้องๆเนาะได้กลับมาจากวัดเนาะเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ <laughs> คลิปอัน อันตอนท้ายหั้นเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ได้ยินเสียงเนาะเพราะว่าพวกเราลืมเปิดไมค์พี่น้องพากันปิดแล้วก็นั่งพักผ่อนเนาะแล้วก็ลืมเปิดไมค์เนาะสัมภาษณ์น้องน้ำฝนก็เลยบ่ได้ยินเสียงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราสิมาสัมภาษณ์น้องน้ำฝนใหม่พี่น้องว่าน้องน้ำฝนจะรู้สึกแนวใดเนาะที่เพิ่นได้เงินก้อนแรกเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเราไปสัมภาษณ์น้องน้ำฝนกันเลย น้องน้ำฝนก็มาแล้วนะพี่น้องเฮาสิมาสัมภาษณ์น้องน้ำฝนพร้อมๆกันเลยเนาะว่ารู้สึกแนวใดเนาะที่ได้เงินก้อนแรกน้องน้ำฝนรู้สึกแนวใดที่ได้เงินก้อนแรกจากการทำ YouTube
น้องน้ำฝนก็รู้สึกดีใจหลายเนาะเพราะว่าเป็นเงินแบบว่าจำนวนหลายสำหรับน้องน้ำฝนเลยเนาะ <laughs> ที่บ่เคยมีมาก่อนเนาะ
แม่น
<laughs> สาวบุปผาก็ให้น้องน้ำฝนแปดแสนเนาะ
แม่นซ้ำกันกับน้องวาดพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าน้องๆน่ะออกแล้วเนาะน้องน้ำฝนก็ออกอ่าไล่เลี่ยกับน้องวาดนั่นแหละพี่น้องเนาะก็เหลือแต่สาวบุปผาผู้เดียวเนาะ
แม่น แม่น
ก็เลยให้น้องไปผู้ละแปดแสนเนาะพี่น้อง
น้องน้ำฝนก็ดีใจหลายเนาะเกิดมาหาก็สิได้เงิน
แปดแสนน้องน้ำฝนบ่คิดอยากสิจะกลับมาเฮ็ด
อัน
YouTube บ่
<laughs> ใจหนึ่งก็อยากกลับอยู่เนาะใจหนึ่งก็บ่อยากกลับ <laughs> เบิ่งเนาะ พี เอฟ ซี
รอลุ้นเนาะ พี เอฟ ซี เนาะว่าน้องน้ำฝนจะกลับมาเฮ็ด YouTube อีกหรือบ่เนาะรอลุ้นอ่าตอนต่อไปเนาะ
เพิ่นได้เงินเพิ่นจะตื่นเต้น
<laughs> น้องน้ำฝนน้องน้ำฝนได้เงินแล้วก็อย่าคิดอย่ามาเฮ็ด YouTube พี่น้อง น้องน้ำฝนก็เป็นคนจังซี่เนาะพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะน้องน้ำฝนก็ดีใจแหละพี่น้องเพราะว่าเป็นเงินอ่าที่หาได้ด้วยน้ำผักน้ำแห้งตัวเองนะพี่น้องเนาะได้อ่าหาได้จากการทำ
แม่น
YouTube ถ้าว่าน้องน้ำฝนกับน้องวาดบ่ออกแฮ่งสิได้หลายกว่านี้เนาะถ้าผู้พาแฮ่งสิได้หลายกว่านี้พี่น้องเนาะแต่ว่าน้องดันไปออกตั้งแต่เดือนแรกเนาะที่อ่ากด YouTube อ่าที่เฮาพวกเฮาผ่านกฎเนาะเงินตอนนั้นก็ได้ประมาณเจ็ดสิบเหรียญพี่น้องน้องก็เลยได้ผู้ละแปดแสนเนาะหากสาวบุปผาตื้มให้แล้วนี่พี่น้องเนาะคะแนนแม่ว่าไล่หารกันอันเงินที่ได้ตอนต้นพวกน้องออกหั้นนะก็บ่ได้ฮอดสำหรับพี่น้องแต่ว่าสาวบุปผาก็ให้น้องๆไปเนาะ <sighs> น้องน้ำฝนเอาเงินไปซื้อหยังแหน่เงินเงินได้จากการ YouTube ได้ได้หยังแหน่
น้องน้ำฝนได้เงินจาก YouTube น้องน้ำฝนก็เก็บไว้ค่ะเป็นทุนเรียนต่อไปเนาะ พี เอฟ ซีแล้วก็
เป็นทุนในการศึกษาเนาะ
แม่นแล้วก็ซื้อเสื้อตัวหนึ่งเนาะแล้วก็กายนั้นก็เก็บไว้
เพราะว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วเนาะน้ำฝนเป็นปีสุดท้ายในอ่าขั้นม.ต้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าม.
แม่น แม่น
สี่เด้น้ำฝนก็เก็บเงินแม่นมาต้องเซ็งเนาะมันก็ได้มีค่าใช้จ่ายหลายต่อไปก็อ่าให้น้องน้ำฝนขอบคุณ พี เอฟ ซี เนาะแล้วก็ขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นอ่าช่วยสร้างช่องเฮาเนาะแล้วก็ขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่เพิ่นอ่าให้กำลังใจอยู่เคียงข้างพวกเราตลอดมาด้วยการอ่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมคลิปรับชมโฆษณาให้พวกเราเนาะจึงเฮ็ดให้พวกเรารับผลสำเร็จแล้วก็มีรายได้ในมื้อนี้เนาะให้น้องน้ำฝนกล่าวขอบคุณเลย
เนาะน้องน้ำฝนก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี หลายๆเนาะที่อันคอย support น้องน้ำฝนมาตลอดเลยจนมีทุกมื้อนี้นะ
เนาะสอง
พี เอฟ ซีที่
แม่นจึงได้รับผลสำเร็จในมื้อนี้เนาะ
แม่นช่อง YouTube ก็จนผ่านยัน พี เอฟ ซี เนาะ
แม่นพีเอฟซี
น้องน้ำฝนก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเนาะ
แม่นโดยเฉพาะก็แม่น พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าหลายเนาะที่มาให้กำลังใจเราเนาะแล้วก็แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นมาสร้างช่องให้เราสร้างอาชีพให้พวกเราสองสาวลาวเซโนเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่น
ตอนนี้แม่ของสาวบุภาก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่จะฮู้หรือบ่ว่าเราได้เงิน YouTube ก้อนแรกแล้ว
ฮู้
ได้เงินจากการทำ YouTube แล้วเนาะ
แม่ก็ฮู้จักแล้วแม่ก็ดีใจ
แม่นแม่ก็ดีใจหลายพี่น้องเจ้าก็ดีใจกว่าสาวบุภาอีกว่าจักเนาะ
ดีใจ ดีใจ ดีใจมากๆ
สำหรับมื้ออัน อันคลิปนี้นะเราก็สิมามอบเงินสำหรับมื้อนี้เราก็สิมามอบเงินให้แม่หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้ให้หลายปานใดเนาะพี่น้องอ่าก็สิให้แม่ห้าแสนเนาะพี่น้องนี่เลย เงินจากการทำ YouTube
ขอบใจ ขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
แล้วก็สิให้
ขอบใจหลายๆ ดีใจ ได้เงินเนาะ
อวยพรเลยไหมอวยพรให้เราด้วย
ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาอีกเด้อลูกเด้อก็มีอัน
ให้แม่ส่ำนี้ก็ไหลให้แม่ไหลคืนมาสิบเท่าร้อยเท่า
แม่น ให้แม่ส่ำนี้แม่ก็ดีใจเด้ แม่ก็บ่เคยได้เนาะ
หากเคยเงินหากเคยให้เงินแม่เนาะพี่น้องเพราะว่าสาวบุภาป่วยมาห้าปีนี่ผ่านมาโดยตลอดเนาะ
แม่น
ก็หาก็สิให้เงินแม่ในรอบห้าปีเนาะ
แม่ก็ดีใจ อือ สาธุ ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่อันใจดี อือ บ่ว่าฝั่งอันลาวหรือฝั่งไทยเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดี
หรือว่าอัน
แม่น
ต่างประเทศเนาะ ข้าน้อยก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่ผู้อันเพิ่นช่วยลูกอัน
แม่นผู้ช่วยสร้างช่องเนาะ
แม่น
ก็คือ พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็
แม่นช่วยอันสร้างช่องอัน
ช่องสาวลาว
ทุกๆท่านหั้นนะ ข้าน้อยก็เว้าบ่เป็น
ทุกๆท่านที่ช่วยรับชมคลิปเนาะ
โดย
ช่วยรับชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาโฆษณาจึงเฮ็ดให้อ่าช่องสองสาวลาวมีรายได้เนาะสาวบุภาและทางครอบครัวก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะต่อไปก็เอื้อยเฮาบ่อยู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิให้เอื้อยก็ห้าแสนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิได้อ่าขออนุญาตไว้ให้หลังหลังกล้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นตอนนี้เพิ่นยังบ่อยู่พี่น้องสำหรับเงินที่ยังเหลือเนาะสาวบุภาก็จะเก็บไว้อ่าไว้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตก็คือค่า Wi-Fi เนาะพี่น้องเนาะที่ต้องต้องจ่ายทุกเดือนเนาะเดือนละแสนสี่เนาะอ่าแล้วก็เก็บไว้เป็นค่ายุกค่ายาหั้นแหละเนาะแม่เนาะเพราะว่า
แม่น ซื้อยาทุกมื้อ
แม่นสาวบุภาก็ยังใช้ยาอยู่เนาะพี่น้องเนาะยาล้างตานี่ก็ใช้ประจำเลยพี่น้องเนาะแล้วก็มีอ่ารากไม้อิหยังอย่างอื่นก็บางอย่างเราก็ซื้อต้มกินเนาะรากไม้ยาพื้นเมืองหั้นนะเนาะพี่น้องก็เก็บไว้เป็นค่ารักษาตนเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะเพราะว่าสาวบุภาก็เป็นผู้ป่วยที่ยังคลำพี่น้องเนาะยังกินอาหารแบบบ่ได้กินพร้อมครอบครัวเนาะเพราะสาวบุภากินข้าวคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะก็กินอาหารแบบคนเดียวเพราะว่ามันแพ้เนาะพี่น้องก็เงินก็จะเก็บไว้อ่าค่าอาหารพร้อมเนาะแล้วก็ค่ายุกค่ายาพร้อมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะสาวบุภาและแม่ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆเด้อเนาะที่อ่าติดตามให้กำลังใจสองสาวลาวตลอดมาเนาะแล้วก็ขอขอบคุณอ่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าอ่าช่วยสร้างช่องให้เราเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ youtuber ทุกท่านเนาะที่อนุญาตเนาะให้สาวบุภานำคลิปของเพิ่นมา reaction เนาะอ่าจุดนี้สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะพี่ๆ youtuber ที่ใจดีเนาะ ใจดีให้เฮานำคลิปของเพิ่นมาใช้หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย